Hi สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ซ่อง Hi ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mick Yeah Story วันนี้นะมิกจะพาทุกคนพาไปที่เมือง Neumarkt in Steiermark ที่ประเทศ Austria ซึ่งเมืองนี้มันไม่ใช่เมืองหลวง มันไม่ใช่กรุงเวียนนา แล้วก็เกิดใครอยากจะที่จะไปเมืองนี้ก็สามารถนั่งรถบัสจากที่กรุงเวียนนาได้ไปได้แบบประมาณ4 ชั่วโมง แล้วก็สามารถบินไปได้ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นคือหายใจปื้อสองปื้อก็ถึงแล้วจากเวียนนาไป Neumarkt ถ้าทุกคนอยากจะรู้เนี่ยเราจะว่าจะมีอะไรเดี๋ยวมิกจะพาไปดู แล้วก็ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะพาไปดูกัน อย่าลืมกด Subscribe ให้มิกด้วยนะครับ ไปกันเลย ไป ฮู้ วันนี้ อยู่ที่ Neumarkt นะก็คือ ไม่ได้อยู่ที่เวียนนา เห็นไหมดูข้างหลังดิ ภูเขาสวยมาก ว้าว so ยุโรปมาก love อะไรเควิน
Nothing.
Seem like you wanna say something.
No. It's just a small town.
เป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง
Very boring.
นะเมืองที่น่าเบื่อ ไม่จริง ไม่เบื่อ ไม่ได้เห็นน่าเบื่อเลย ออกจาก beautiful นี่คือดอกไม้ริมทางจ้า ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือแบบ ก็คือ มีต้นลาเวนเดอร์ด้วย ดูดิ สวยมากอะแบบเป็นเนินภูเขา โอ้ love แล้วก็แบบมีบ้านก็แบบมีบ้านอยู่ข้างบนนั้นนะ แล้วก็ ดูบ้านของคนที่นี่นะ ก็คือบ้านเขาจะแบบ ของที่ติดถนนนะบ้านอย่างเช่นบ้านอย่างเนี้ยก็จะไม่มีรั้ว บ้านหลังนั้นก็ไม่มีรั้ว เพราะว่า คนที่เนี่ยเขาไม่มีขโมยกัน ก็คือความปลอดภัยก็คือไม่ต้องห่วงเลยว่าของจะหายไหม จอดไว้อย่างนี้ ทิ้งของไว้อย่างนี้ จะหายหรือเปล่า ก็คือ ไม่จะไม่หายแน่นอนเพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ขโมยของกัน แล้วก็ไม่มีโจรด้วย ทางเดินระหว่างกลับบ้านสวยมาก
That's a good picture of me, like only my chin.
อ๋อแล้วก็ใส่เสื้อสีเดียวกันด้วยจ้าใส่เสื้อสีดำจ้าแล้วก็ใส่รองเท้าเหมือนกัน
It's been a while since I saw you at New Year, holding your breath, your eyes upon the second hand. The way you looked is still vivid to me. You're something out of a dream, messing with my head. And I've been looking for you. Are you hiding? 'Cause I like the way you're calling to me. Your spell upon me.
The next day.
วันนี้ก็อยู่ที่น้ำตก กางเก๋อ <laughs> ใช่ไหม
No.
ไม่ใช่เหรอ
Kraga.
กากา
Almost.
นั่นแหละ แล้วตรงจุดข้างบนอ่ะข้างบนของน้ำตกอ่ะ มันก็มีไอติม ชื่อดังมากซึ่งแบบคนแบบว่า จาก หลายๆหลายๆประเทศที่ยุโรปอ่ะมาเพื่อน้ำตกนี้เพื่อมากินไอศครีมกันแล้วเราก็จะมาทำ mission นี้ ให้มันสำเร็จโดยการที่เราขึ้นไปจุดข้างบนเพื่อไปกินไอศครีมที่โด่งดังของยุโรปกัน เฮ้ยคือต้นไม้นี้เจ๋งมากก็คือ มันมีคนตัดต้นไม้ไปเว้ยแล้วคันนี้แบบ ต้นใหม่ ก็โตขึ้นจากต้นเดิมอ่ะ ก็คือสองต้นไม้ต้นนี้ก็คือคนละต้นกันจ้าเป็นสองสายพันธุ์ เก๋มาก ซึ่งก็คือ การเดินเขาหรือว่าเดินป่าของหรือเดินน้ำตกอะไรของคนที่เนี่ยก็คือ ถ้าเกิดว่าเดินแล้วเจอคนที่แบบสวนทางหรือเดินเพื่อนร่วมทางอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะทักทายกันแบบว่าแบบ hi hey hello อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคือวัฒนธรรมของเขาเนาะไม่ใช่แบบบังคับให้ทุกคนต้องทำแต่ว่าแบบมันเป็นวัฒนธรรมของเขาอะเนาะซึ่งแบบว่ามันน่ารักมาก Hi.
We're bleeding now. I belong with you. You belong with me, my sweetheart. I belong with you. You belong with me, my sweetheart.
วิวตรงนี้สวยมาก เหมือน The Sound of Music ถ้าใครเคยดูเป็นหนังของคนออสเตรีย ไป
The hills are alive with the sound of music. With Doe, a deer, a female deer, Ray, a drop of golden sun. Me, a name I call myself, far, a long, long way to run.
Best you Best you.
I was sitting in a field of pine trees, coaxing the words from the
ถึงแล้ว Mission complete วู้ฮู้
But don't film too close, more a lot of people are like that.
โอเค
So we're bleeding now. I belong with you, you belong with me, my sweetheart. I belong with you, you belong with me, my sweetheart.
ก็คือสั่ง ไม่รู้คือดูจากรูปแล้วแบบมันสวย What is the name of this menu?
Forest berry ice cream.
ใหญ่มาก คือคิดว่าถ้วยแบบประมาณเท่าแก้ว เปล่าจ้าก็คือ ใหญ่มาก โอ้ยในที่สุดก็ได้กินแล้วก็ดูแล้วว่าทำไมคนถึงมากินกัน
Tens, tens, tens across the board.
It's been a while since I saw you at New Year, holding your breath, your eyes upon the second hand. The way you looked is still vivid to me. You're something out of a dream, messing with my head. And I've been looking for you. Are you hiding? 'Cause I like the way you're
นั่นแหละ วันนี้ก็พามาเดินดูเท่านี้ เป็นเมืองที่แบบเรียบๆอบอุ่น ถ้าใครอยากมาก็อยากแนะนำให้มาเหมือนกันนะ ก็จริง ๆ แล้วอะเพราะว่ามันก็อารมณ์ feel ต่างจากเวียนนานิดนึงแบบสงบ เรียบง่าย แบบ มันมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งเข้าใจไหมเออนั่นแหละ วันนี้ก็ไปแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าบินกลับเวียนนา เอาตรงคือมีความสุขมากที่อยู่เมืองที่นี่ มันดีมากมันสวยมากแล้วมันก็แบบ ตั้งใจอัดคลิปนี้ไว้เพื่อว่าเป็นความทรงจำแล้วก็ memory ไว้ ของช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต ถ้าใครดูชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อุ้ยไม่เคยพูดคำนี้นี่คือครั้งแรกในการพูดคำนี้ไปแล้วบ๊ายบาย